ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั้นมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดด้วยกันนะครับ ซึ่งจังหวัดที่เป็นบิ๊กโฟร์หรือเมืองใหญ่ๆในภาคอีสานนั้นมี สี่ จังหวัดด้วยกัน คือจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีจังหวัดที่กำลังมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด รวมถึงการขยายเมืองอย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้ยังมีการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากอาทิจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสกลนคร จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดสุรินทร์เป็นต้น และทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าอำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดในภาคอีสานของเรานั้นมีพื้นที่เท่าไหร่ ซึ่งบางจังหวัดทุกท่านอาจจะต้องแปลกใจ เพราะพื้นที่รวมทั้งจังหวัดนั้นติดอันดับจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แต่พอมาดูพื้นที่ของอำเภอเมืองแล้ว กลับไม่ได้กว้างใหญ่อย่างที่หลายท่านคิดกันนะครับ วันนี้แอดจะพาทุกท่านมาจัดอันดับ ยี่สิบ อันดับพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระจากทางช่องของเรา เอาล่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับ ยี่สิบ อันดับพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันเลยครับ อันดับ ยี่สิบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยหกจุดสามแปด ตารางกิโลเมตร โดยอำเภอเมืองอุบลราชธานีแบ่งพื้นที่การปกครองเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน และมีประชากรราว สองแสนสี่หมื่น คน อันดับ สิบเก้า อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหกสาม ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบห้า ตำบล สองร้อยเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรราว หนึ่งแสนหกหมื่น คน อันดับ สิบแปด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบหกจุดหกเก้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองมหาสารคาม แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน มีประชากรราว หนึ่งแสนหกหมื่น คน อันดับ สิบเจ็ด อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหก ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองศรีสะเกษ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คน อันดับ สิบหก อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองสอง ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองยโสธร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสามหมื่น คน อันดับ สิบห้า อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเก้า ตำบล สองร้อยสิบสอง หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คน อันดับ สิบสี่ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดจุดสี่ห้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองหนองคายแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนหกหมื่น คน อันดับ สิบสาม อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองบุรีรัมย์ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบเก้า ตำบล สามร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน และมีประชากรราว สองแสนสองหมื่น คน อันดับ สิบสอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อันดับ สิบเอ็ด อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าเก้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองนครราชสีมา แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า ตำบล สองร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน และมีประชากรราว สี่แสนแปดหมื่น คน อันดับ สิบ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองบึงกาฬ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสน คนในปัจจุบัน อันดับ เก้า อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบสามจุดสองศูนย์ ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองนครพนม แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน อันดับ แปด อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดจุดห้าหก ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองหนองบัวลำภู แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คน อันดับ เจ็ด อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบห้าจุดหนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองสุรินทร์ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ยี่สิบเอ็ด ตำบล สองร้อยแปดสิบเก้า หมู่บ้าน และมีประชากรราว สองแสนหกหมื่น คน อันดับ หก อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบสามจุดสามเก้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองขอนแก่น แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบแปด ตำบล สองร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน และมีประชากรราว สี่แสนสองหมื่น คน อันดับ ห้า อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบสี่จุดหกแปด ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองอุดรธานี แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น ยี่สิบเอ็ด ตำบล สองร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน มีประชากรราว สี่แสน คนในปัจจุบัน อันดับ สี่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองมุกดาหาร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คน อันดับ สาม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดสองเก้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองชัยภูมิ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเก้า ตำบล สองร้อยยี่สิบสี่ หมู่บ้าน และมีประชากรราว สองแสน คน อันดับ สอง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบจุดสี่เก้า ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองเลยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน และมีประชากรราว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน และอันดับหนึ่ง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดสามเอ็ด ตารางกิโลเมตร อำเภอเมืองสกลนคร แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน และมีประชากรราว สองแสน คนในปัจจุบัน และนี่ก็คือ ยี่สิบ อันดับอำเภอเมืองของแต่ละจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ทางแอดได้รวบรวมมาฝากทุกท่านในวันนี้ หากทุกท่านมีข้อคิดเห็นประการใดคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับทางแอดทราบได้เลยนะครับ ทางแอดต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ